ณ หมู่บ้านเล็กๆ นามดงจันทน์ ใต้ร่มเงาของต้นมะขามใหญ่ มีกระท่อมเก่าๆ เป็นที่พักพิงของแม่นวลและไผ่ ลูกชายคนเดียว ผู้กำลังถูกโรคประหลาดกัดกินร่างกาย แม่นวลคือโลกทั้งใบของไผ่ และไผ่คือชีวิตเดียวที่แม่ยึดมั่น ในค่ำคืนที่ดวงจันทร์เต็มดวงส่องแสงนวล ไผ่ไออย่างหนักจนเลือดกำเดาไหลไม่หยุด เขารู้ดีว่าเวลาเหลือเพียงน้อยนิด แม่จ๋า เสียงของไผ่แผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน ถ้าไม่มีไผ่ แม่จะได้พัก แม่เหนื่อยมามากแล้ว แม่นวลกุมมือลูกชายไว้แน่น รอยน้ำตาไหลอาบแก้ม อย่าพูดแบบนั้นนะลูก ลูกคือลมหายใจของแม่ ไผ่ฝืนยิ้มอย่างอ่อนโยน ไผ่ไม่กลัวตายหรอกแม่ แต่ไผ่กลัวแม่จะอยู่คนเดียว แม่ต้องสัญญาว่าจะต้องมีความสุขเพื่อไผ่ ในวันสุดท้าย ไผ่ขอให้แม่หยิบกล่องไม้เก่าๆ ใต้เตียง ภายในมีเพียงผ้าเช็ดหน้าสีขาวสะอาดผืนหนึ่ง นี่คือของขวัญชิ้นแรกที่แม่ทำให้ไผ่ ตอนนี้มันว่างเปล่าแล้ว แม่รู้ไหมว่าต้องเติมอะไรลงไป ไผ่ยกมือขึ้น สัมผัสที่ดวงตาของแม่นวล แล้วกระซิบบอกด้วยเสียงที่อ่อนโยนที่สุด แม่ต้องเติมรอยยิ้มลงไปนะจ๊ะ รอยยิ้มของแม่เท่านั้นจะทำให้ผ้าผืนนี้มีชีวิต และทำให้ไผ่ไปสู่ภพภูมิที่ดี แล้วดวงวิญญาณของไผ่ก็จากไปอย่างสงบในอ้อมกอดของแม่นวล ในคืนที่ดวงจันทร์ยังคงส่องแสงนำทาง แม่นวลจมดิ่งอยู่ในห้วงแห่งความเศร้า เธอเก็บผ้าเช็ดหน้าผืนนั้นไว้ใกล้ตัว แต่มันกลับตอกย้ำถึงความปวดร้าวที่สูญเสีย จนกระทั่งวันหนึ่ง พระอาจารย์จากวัดป่าได้มาเยือน โยมนวล ลูกชายของโยมได้มอบภารกิจสุดท้ายให้โยมแล้วนะ ภารกิจแห่งความสุข พระอาจารย์ชี้ไปที่ดวงจันทร์นอกหน้าต่าง ความรักของโยมไม่ได้หายไปไหน แต่มันเปลี่ยนเป็นพลังงานดีๆ ให้โยมใช้ชีวิตต่อไป คำพูดนั้นดังก้องอยู่ในใจ แม่นวลมองผ้าเช็ดหน้าผืนนั้นอีกครั้ง เธอเข้าใจแล้วว่า ไผ่ต้องการให้แม่เลือกจำแต่ความรัก แม่นวลสูดหายใจลึก นึกถึงเสียงหัวเราะใสๆ ของลูกชาย แล้วรอยยิ้มที่แท้จริงก็ปรากฏขึ้น เพื่อเติมเต็มของขวัญชิ้นสุดท้ายของไผ่ผู้เป็นที่รัก